ย เดี๋ยวแม่แก้เองลูก
แล้วแม่จะแก้กับใครอ่ะ
กับพ่อเองมั้ง
อืม
แก่อีกแล้ว แม่พอแล้วนะสามคนนะ
แก้ไม่ไหวเลยลูก
อ่า
หมอบอกถ้ามีคนที่สี่อีกต้องผ่าออกหูแล้วแม่
จะออกยังไงวะเนี่ย
รีบบน
กลับไปดูไลน์กลุ่ม
งูเล็ก
เอ้ย โอ้ยไม่ได้วะ
อะไร
เอ้ย มันร้องไงวะ
ไอ้เบอร์เบอร์
อุ้ยวันนี้มีเบิ้ลด้วย
เบิ้ลเบิ้ล
ขออีกรอบดิ
นึกว่ามัน
ไอ้เบอร์เบอร์
แน่นึกว่ามนุษย์หินฟินโต
เอ้ยมามามา
อืมเลย
เลย
ไอ้เบอร์เบอร์
เอ้ยละมาเลย
ไอ้เบอร์
ใครให้ไอ้เฮียมาสอนกูเนี่ย
นั่นเอาเสียงนี้เอาเสียงนี้เลย
ก็ไปเรียกมันเองอะ
ก็เปิดโรงเรียนสอนอยู่
เอ้ยละมาเลยมา
ไม่ต้องแล้วเอาทางของเรานี่เนี่ย
เออ
พังไปเกียร์ไป
ไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วย เอ้ยขอย่อก่อนพนม ขึ้น เนื้อ เกต ทั้งพีเปรต
ไม่ต้องชี้กูนะ พวกเดียวกัน
ตกใจลูก
ลูกลูก
ตกใจเลยลูก
พี่พายพี่ตาย โหง โอ้ย ลูกจะบน หัวหมูเน่า และเล่าลง เพียงตะโพง ห่วงใยพับรถทับ ตาย สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง
นึกว่าหลับ เกือบหงายท้อง
สะดุ้งสะดุ้ง พระเสือเมืองกางเกงในเมืองผู้ เรื่องฤทธิ์มาสถิตบัลลังก์ให้นาง ได้ทั้งกุ้งไก่เสือป่าพากันไป ถ้านางได้ จะระบำรำแก้ บน Oh, my name is Sing Anuwat. Whoa, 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 you okay? นั่งบัลลังก์ไม่ลัวเลโว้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 กูเตทาม
เอาผ้ามาคืนลูก
แล้ววอนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โว้ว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 โว้ is welcome
เอวกระต่าย
ถูกทำนองร้องลำโว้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  come back now
นี่ไม่เสียแรงที่ซ้อมทุกเช้า
ซ้อมอะไรวะ
ว้าว
โอ้โห
นี่
ขาอ่อน
แม่แบ่งใครมั่งไหมเนี่ย
เขาให้กูคนเดียว
นั่นเจอเสน่ห์มันก็แล้ว
มีลำถวายเจ้าที่ด้วย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
แสดงว่าดูครบสามตอน
เฮ้ย เพชรบุญ
ถูกใจกูจริงๆ
เออเป็นอะไรไปแล้ว นี่เคล็ด
แต่คิวกินตูด
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกมันกินเดี๋ยวมันอิ่มมันก็ไป
ก้มหน้าก้มตาตีเลยติ้ว
กำลังตั้งใจบรรเลงอยู่
โอ้
มาแล้วครับ
นั่งได้แล้ว
เฮ้
โอ้
ย
ยังไม่เสร็จเจ้าพ่อยางตันเจ้าแม่ยางกวง
ทำไมเจ้าที่เยอะจังวะ
ขอให้ลูกนั่งได้ด้วยเธอ
ยังบนไม่ทั่ว
ไปแล้ว มาแล้ว โอ้ โอมสาธุสาธุ สิ่งว่างเปล่าขอให้ลูกนั่งได้ด้วยเถิดมาตามมาตามมาตามมาพิทักษ์เราด้วย
เรียกเจ้าที่
เฮ้ย
ไอ้ทรราช
ไอ้หนู
ตายทั้งเป็นเลยลูก
เอามา
ไอ้หนูทำไมไม่ค่อยดื้อตีนเหมือนเมื่อคืนเลย
เอาฮาเอาฮา
ไอ้เหี้ยอะไรเต็มตีนเลย มึงดูดิรถคันไหนชนกู
ไอ้หนู ยังไงล่ะลูกนั่ง
รถ
ลงมาทำไม
ได้แล้วลงมาอีกแล้วสิงหานุวัฒน์
รถขนตีน
ไม่เอาแล้วแม่อีดอกเขาถีบไม่ปานีเลย
เฮ้ย
ดอกดิน ดอกดิน
ใครเคยมาถีบที่ไหนล่ะลูก
ไม่เอาแล้วเนี่ยแม่มีคนถีบหนูลงมา
อยากเป็นเจ้าไม่ใช่หรือไงฮะ
กูอยากเป็นเอาไม่เอาอ่ะวันนี้แรงแรง
ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่ไหวแล้ว
พึ่งพาไม่ได้เฮ้ย หนูเจี๊ยบใช่ไหมลูก
ไอ้เจี๊ยบแม่
ครับ
นี่
ไอ้เจี๊ยบชุมเพิง
ไอ้หนู
ชุมพล
ชุมเพิงไอ้นี่ชุมเพิง
ไอ้หนู
ครับแม่
แม่มองไม่เห็นใครอีกแล้วไอ้หนูนี่แหละมีสง่าราคีมากที่สุดเลยลูก
ราศี
ราศี
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไอ้หนูขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์นะลูกนะ
เออเจี๊ยบ
ครับแม่
ถ้าไอ้หนูได้เป็นเจ้าเมื่อไหร่ค่อยโอนคืนมาให้แม่นะลูก
ได้ครับแม่เดี๋ยวหนูจัดให้แม่
เดี๋ยวแม่ออกค่าโอนให้ลูก
โอเคครับเออ
มึงนั่งได้เดี๋ยวกูให้ครูลูกเสือเป็นคู่แต่งงาน
เอา
ชอบครูลูกเสือ
ลูกเสือ
เชื่อครูลูกเสือไอ้เจี๊ยบ
เออถวายบังคมพระยา
ว่าไง
หม่อมฉันมีโอกาสที่จะได้นั่งบัลลังก์แห่งนี้แล้วอยากจะขอพรจากพระองค์ท่านพระยาค่ะ
เจ้าอยากจะนั่ง
พระยาค่ะ
จะขอพรจากเรา
พระยาค่ะ
เอา ตั้งใจ ตั้งสติแล้วก็ตั้งใจ ตั้ง นึกแต่สิ่งดีๆเอาไว้ เดี๋ยวเจ้าจะได้ดี อ่ะ พ รจ้าพร คืนนี้ขอนอน บ้านพรด้วยได้ไหม
เฮ้ย นอนไม่ได้
ทำไม
อีพรมีผัวแล้ว
ใครวะ แอะจะผีไม่ดูดแอะอะไรล่ะ จะขึ้นไหมมึงอะ อ้าวไม่เห็น
โอมดวงวิญญาณของลุงป๊อก
เฮ้ย ยังไม่ตาย
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
จิตวิญญาณและความรู้ความสามารถของลุงป๊อก
สาธุ
เอาละ
ปกปักรักษาให้ลูกชายในบ้านคนนี้ ได้นั่งบัลลังก์
นั่งให้ได้นะลูก
มาแล้วครับ
ได้แล้วเห็นไหม
แน่นอน
ไม่ผิดหวัง
เอาเฮ้ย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 ไปไหนวะเนี่ยไอ้เจี๊ยบเฮ้ย ไอ้เจี๊ยบ เฮ้ย
อ้าว
โอ้โหไปวิ่งคูณสี่คูณร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เจี๊ยบระวังลูกเจี๊ยบ ไปแล้วไปโอ้โหไปแล้วมึงไปไหนวะเนี่ย หาที่กลับไปเฮ้ยยังไงเฮ้ยเอารถมอเตอร์ไซค์กับใครวะเนี่ยเฮ้ย
โห
รถมารับด้วยมีรถมารับ
โอ้โหมอเตอร์ไซค์มาแล้วโอ้โหไปแล้วปาด
เอ
โอ้โหอืด
เจี๊ยบ
ใครมารับวะเนี่ย
ขึ้นเนิน
นี่ ไอ้ที่พายได้ขับชนท้าวเวทหรอก เฮ้ย
แม่งแต่งคุมหัวกูว่าลิเกด้วยกันนี่แหละไปรับ
เสด็จพ่อ
ไอ้ไอ้
ไม่ได้เรื่องเลย
เมื่อกี้เจี๊ยบวิ่งไปมีแม่คนหนึ่งล้วงมันจะจับมือโดนไข่เจี๊ยบด้วย
ตาดี
แม่เขาไม่รู้สิ
เห็นเห็นแม่คนนี้เนี่ย
โดนชายกางเกงเขา
โดน เออ
เจี๊ยบไปแล้ว
ไปแล้วไปไหนไม่รู้เนี่ย
ไม่ได้เรื่องเลยสักคนหนึ่ง
ไม่ได้เรื่อง
หนูนั่งไม่ได้อะ
ถ้าเช่นนั้น พวกเจ้านั่ง